สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมาอธิบายนะครับว่าใครสามารถเป็นผู้รับผลประโยชน์ในกรมธรรม์ประกันชีวิตได้บ้าง ก็คือเวลาที่เราซื้อประกันชีวิตใช่ไหมครับมันจะมีช่องช่องหนึ่งนะครับข้อข้อหนึ่งเขียนว่าผู้รับผลประโยชน์ เราก็สามารถลงมาเลยครับว่าเราจะมอบให้ใครนะครับให้2คน4คน5คน แล้วแต่เรานะครับและที่สำคัญนะครับสามารถเลือกได้ด้วยให้กี่เปอร์เซ็นต์รักคนนี้มากหน่อยให้50รักคนนี้น้อยหน่อยให้20อย่างนี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความพอใจนะครับของเราเพราะเราเป็นคนทำประกันดังนั้นเนี่ยเราสามารถกำหนดได้ว่าให้คนคนนี้ได้เท่าไหร่ แต่นะครับไม่ใช่บริษัทประกันจะ รับทุกคนนะครับบริษัทประกันเนี่ย จะรับนะครับตามเงื่อนไขสากลนะครับซึ่งเงื่อนไขเนี้ยเป็นเงื่อนไขสากลทั้งโลกนะครับที่ใช้นะครับเป็นหลักเลยนั่นก็คือหลักการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียครับ อ่ะเดี๋ยวพี่อันจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าหลักการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคืออะไรนะครับหลักการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับอธิบายง่ายๆเลยคือว่าถ้าเกิดใครคนใดคนหนึ่งนะครับเสียชีวิตลงแล้วทำให้อีกบุคคลหนึ่งเนี่ยเกิดความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย บุคคลคนนั้นเรียกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หลายคนอาจจะฟังแล้วงงนะพี่อั้นภาษาวิชาการมันงงอธิบายง่ายๆหน่อยได้ไหมโอเคครับเดี๋ยวพี่อั้นจะอธิบายง่ายๆให้ฟังนะครับก็คือว่า อ่ะหนึ่งนะครับ การมีส่วนได้ส่วนเสียแบบความสัมพันธ์ใกล้ชิดนั่นก็คือพ่อแม่ คู่สมรสลูก การที่ เรานะครับทำประกันชีวิตและยกผลประโยชน์ให้กับพ่อแม่ได้สาเหตุมาจากอะไรครับในเรื่องการมีส่วนได้ส่วนเสียเพราะว่าถ้าเกิดนะครับมองในความเป็นจริงว่าถ้าเกิดคนที่เป็นลูกนะครับเสียชีวิตก่อนพ่อแม่สิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับคือหมายความว่าพ่อแม่นะครับจะขาดคนอุปการะและคนเลี้ยงดูในวัยที่แก่เฒ่าดังนั้นเนี่ยเงินของประกันชีวิตเนี่ยก็เลยสามารถชดเชยนะครับค่าเสียหายที่เกิดขึ้นในตรงนี้ได้นะครับว่าเฮ้ยอ่ะไม่มีลูกอยู่ใช่ไหมครับอ่ะคุณก็เอาเงินตรงนี้ไปนะครับไปดูแลตัวเองแทนลูกคุณและกันที่ไม่อยู่นะครับเป็นเงินชดเชยไป โอเคครับคราวนี้มาดูเรื่องคู่สมรสคู่สมรสยิ่งไม่ต้องพูดเนาะเพราะว่าก็อย่างที่เรารู้นะครับคู่สมรสก็บอกว่าเอ๊ะมันก็เหมือนขาซ้ายขาขวานะครับเราก็ต้องเดินไปด้วยกันนะครับเมื่อเวลาเราสร้างชีวิตขึ้นมาเมื่อขาขาหนึ่งนะครับหายไปนะครับเห็นไหมครับว่าเราก็จะเดินอย่างกระดึกกระดึกกระดึกนะครับยากลำบากมากขึ้นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับคือเงินทุนเอาประกันนะครับก็จะไปช่วยนะครับทำให้เขาสามารถนะครับประคับประคองนะครับอยู่ไปได้นะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับโอเคครับก็คราวนี้นะครับพ่อแม่ไปแล้วคู่สมรสไปแล้วคราวนี้ดูลูกลูกยิ่งอธิบายง่ายใหญ่กว่าเดิมเลยครับเพราะว่าอะไรครับเราง่ายๆคิดดูง่ายๆแล้วกันครับถ้าเด็กนะครับ บุพการีนะครับเสียชีวิตไปก่อนที่เขาจบการศึกษาอะไรจะเกิดขึ้นครับหมายความว่าเขาจะประสบปัญหาครับแน่นอนครับค่าเทอมค่าอาหารค่าเครื่องแต่งกายนะครับซึ่งมันเป็นปัจจัยนะครับที่ใช้นะครับในการที่ทำให้เขานะครับเรียนจบการศึกษาดังนั้นเนี่ยลูกนะครับจึงสามารถเป็นผู้รับผลประโยชน์ได้เพราะถ้าเกิดพ่อแม่เสียไปนะครับเงินเอาประกันก็สามารถช่วยให้ลูกนะครับส่งเสียให้เรียนจนจบการศึกษาได้นะครับสำหรับคนที่ทำทุนประกันสูงๆนะครับบางคนทำเป็น10ล้าน20ล้านไม่ก็เคยเห็นเนาะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นน่ะก็โอเคลูกก็ไม่ค่อยมีปัญหา นะครับสามารถอยู่ได้จนเรียนจบเลยล่ะ โอเคครับคราวนี้เรามาดูกรณีที่2นะครับกรณีแรกเนี่ยหลักการมีส่วนได้ส่วนเสียแบบความสัมพันธ์ใกล้ชิดนะครับ หรือว่าพี่น้องก็ได้นะสำหรับบางคนใช่ไหมครับที่เป็นคนโสดแต่ว่าเฮ้ยยกผลประโยชน์ให้พี่น้องได้เพราะอะไรครับเมื่อคุณเป็นคนโสดนะครับคุณก็เฮ้ยก็ต้อง พี่น้องอ่ะ เห็นไหมครับภาษาจีนนะครับเขาจะบอกว่าพี่น้องเหมือนแขนขานะครับดังนั้นเนี่ยว่าถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งเสียไปนะครับเราก็สามารถยกประโยชน์ให้อีกคนหนึ่งได้เป็นการช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่าตามหลักคนจีนนะครับ พี่น้องเหมือนแขนขาก็ในชีวิตประจำวันจริงแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด คนที่เป็นพี่หรือน้องนะครับจากไปก่อนนะครับเราก็เฮ้ยขาดการช่วยเหลือใช่ไหมครับเพราะว่าปกติเราก็ช่วยกันเรื่องเงินนะครับแล้วก็เรื่องอย่างอื่นนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือสามารถใช้ได้พี่น้องก็สามารถใช้ได้ดังนั้นนะครับดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดใครเสียปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันทำให้คนเสียผลประโยชน์เนี่ยมันก็สามารถเป็นได้โอเคครับกรณีที่2นะครับไม่ใช่ความสัมพันธ์ใกล้ชิดละมันเป็นเรื่องนะครับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเหมือนกันแต่ เป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้ครับคิดง่ายๆครับอ่ะธนาคารนี่แหละสมมุตินะครับเอ้ยอยากจะสร้างบ้านนะครับกู้เงินมา ปลูกบ้านนะครับก็จะมีแบบสั้นหน่อยก็10ปี15ปี20ปี25ปีนะครับบางที่ให้30ปีโอ้ใจดีมาก ก็นะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเกิด ผู้ที่มาขอลูกหนี้ใช่ไหมครับ ซีมองเต้งนะครับไปก่อนระยะเวลานะครับอย่างเช่นเขาอาจจะขอกู้สัก20ปีเขาอยู่ไปประมาณสัก10ปีนะครับ แล้วก็เสียชีวิตนะครับจากอุบัติเหตุจากมะเร็งนะครับหรือจากเครื่องบินตกอะไรก็ว่ากันไปก็อีก10ปีครับเกิดอะไรขึ้นมาครับ มันก็จะเป็นเรื่องของความยากลำบากใช่ไหมครับว่าเฮ้ย มันจะต้องมีคนมาชำระหนี้ก้อนนี้ดังนั้นถ้าเกิดเขานะครับทำประกันชีวิตเนี่ยแล้วยกผลประโยชน์นะครับให้กับธนาคารสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับนั่นก็หมายความว่าธนาคารนะครับไม่ต้องไปไล่บี้นะครับ ตามเอาเงินเพราะว่าเขาต้องเข้าใจเนาะพี่อันก็มีคนรู้จักอยู่ธนาคารหลายคนนะครับก็บอกเลยว่าเฮ้ยธนาคารนะไม่ต้องการที่ไปไล่บี้ไม่ต้องการไปยึดบ้านใครนะครับเมื่อลูกหนี้เสียชีวิตเพราะว่า เงื่อนไขนะครับในด้านกฎหมายนะครับถ้าเกิดทำตามกฎหมายปุ๊บเนี่ยมันใช้เวลาหลายปีแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะเรื่องของทนายค่าขึ้นศาลนะครับแล้วก็ค่าเสียเวลาทางเศรษฐกิจนะครับแทนที่ว่าเฮ้ยมันจะเอาทรัพย์สินนะครับหรือว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นคุณก็ต้องมาเสียเวลาช่วงนี้ซึ่งมันคำนวณแล้วมันไม่คุ้มอ่ะเพราะทรัพย์สินส่วนใหญ่มันไม่ ประมาณไม่กี่ล้านอ่ะมันไม่ได้ร้อยล้านพันล้านส่วนมากเป็นทรัพย์สินที่ไม่คุ้มทุนของเขานะครับดังนั้นเขาก็จะเลือกที่จะให้นะครับลูกหนี้ทำประกันนะครับซึ่งพี่อันบอกเลยนะครับว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พี่อันเห็นด้วยนะครับเพราะว่าพี่อันก็ไปดูมาหลายเคสนะครับหลายเคสนะครับก็เสียชีวิตก่อนที่จะครบกำหนดนะครับก็คือช่วงที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาก็จ่ายไปเรื่อยๆแต่อยู่ๆมานะครับเสียชีวิตนะครับทั้งมะเร็งทั้งอุบัติเหตุนะครับพี่อันก็ตามไปดูเคสนี้ก็โอเคไปทำเรื่องเกี่ยวกับของการประกันให้นะครับก็ไปดูแลให้นะครับก็เขาก็ใช้ของประกันเนี่ยไปปิดโปะหนี้ของธนาคารก็เรียบร้อยไปนะครับบางคน 500,000 บางคน 700,000 นะครับบางคนก็น้อยหน่อยก็ 300,000 ก็มีแต่ก็โชคดีครับว่าเฮ้ยมันก็ต้องไปหาเงินโปะหนี้นะครับโอเคครับแล้วคราวนี้นะครับมาดูอีกกรณีหนึ่งนะครับก็เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเหมือนกันแต่ว่าเป็นกรณีที่3ก็คือเป็นกรณีของ เจ้านาย กับลูกน้องครับก็คือนายจ้างกับลูกจ้างนั่นเองครับถ้าเกิดเป็นภาษาทางกฎหมายหน่อยก็คือนายจ้างนะครับสามารถทำประกันให้กับลูกจ้างได้นะครับก็คือว่าเห็นไหมครับเวลาที่เราไปสมัครงานเนี่ยเขาเขียนเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราไปสมัครนะครับตามบริษัทที่มันเป็นบริษัท จำกัดบริษัทมหาชนนะครับหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับอย่างเงี้ยมันจะมีนะครับเขียนว่าสวัสดิการประกันกลุ่มไอ้พวกเนี้ยมันจะขึ้นมานั่นก็คือประกันชีวิตอย่างหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเกิด ลูกจ้างนะครับเสียชีวิตไปนายจ้างก็สามารถนะครับทำเรื่องนะครับให้บริษัทประกันจ่ายเงินให้กับ ทายาทของลูกจ้างได้เพราะอะไรครับเหตุผลที่ ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าถ้าเกิดนะครับเวลาที่มีคนมาสมัครงานใช่ไหมครับแล้วคุณไม่ให้ความมั่นใจอะไรกับเขาเลยครับในหลักการประกันของการมีชีวิตอยู่นะครับสมมุติเขาเกิดเสียชีวิตไปอ่ะอ้าวสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับมันก็ไม่มีหลักประกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดบริษัทนะครับมีพวกหลักประกันครับไม่ว่าจะเป็นประกันกลุ่มนะครับหรือว่าประกันสุขภาพให้กับพนักงานเกิดสิ่งแรกเลยครับมีความมั่นใจว่าเฮ้ยฉันมีความมั่นใจกับบริษัทนี้นะครับมันก็จะทำให้ลดสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับการ ออกจากงานนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจครับว่าในเรื่องของ ต้นทุนนะครับการคัดสรรบุคคลเข้ามาบริษัทเนี่ยถ้าเกิดใครเรียนทางด้านการบริหารนะครับจะรู้ว่ามันเป็นต้นทุนที่แบบ ทำครั้งหนึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับรวมถึงนะครับเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับเวลาที่เกิดมีลูกจ้างเสียชีวิตขึ้นมานะครับบริษัทก็ลดค่าใช้จ่ายนะครับในการที่ช่วยค่าปลงศพเพราะว่าก็จะใช้เงินของบริษัทประกันนะครับมาช่วยเหลือเป็นหลักโอเคครับและคราวนี้นะครับก็มาถึงกรณีที่4นะครับมันก็เป็นข้อสุดท้ายแหละข้อที่4นะครับก็คือมันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับหลักการมีส่วนได้ส่วนเสียครับแต่ว่ามันก็เป็นหลักเกณฑ์ที่4ที่ทั่วโลกก็ใช้กันนั่นก็คือว่าในเรื่องของการที่บุคคลนะครับสามารถทำประกันยกผลประโยชน์ให้กับมูลนิธิได้นะครับก็คือเป็นองค์กรที่ทำเพื่อสาธารณกุศลนะครับ อาจจะเป็นมูลนิธิอาจจะเป็นโรงพยาบาลหรือโรงเรียนอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับหรือเป็นวัดก็ได้แต่ว่าต้องเป็น สถานที่นะครับที่รัฐของประเทศนั้นๆให้การรับรองนะครับจะเป็นองค์กรเถื่อนไม่ได้นะครับมูลนิธิเถื่อนไม่ได้นะครับมูลนิธินี้รัฐต้องให้ความคุ้มครองและก็มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า ทุนเอาประกันมันจะไม่เต็มที่นะครับอย่างเช่นว่าในกอใช่ไหมครับถ้าเกิดทำประกันชีวิตปกติ ในหลักการของบริษัทประกันนะครับเขาจะมีการคำนวณครับว่าอายุเท่านี้นะครับรายได้เท่านี้คุณทำประกันสูงสุดได้เท่าไหร่ คุณอาจจะทำประกันสูงสุดนะครับได้ที่10 ล้านนะครับแต่ว่าในกรณีที่คุณเป็นคนโสดคุณแบบอะไร ไม่มีอะไรครับคุณก็เลยว่าเฮ้ยฉันไม่ได้มีอะไรเสียหายพ่อแม่ตายหมดแล้วลูกก็ไม่มีเมียก็ไม่มีโอเคพี่น้องก็ไม่มีเพราะเป็นลูกคนเดียวถ้างั้นก็ทำประกันยกผลประโยชน์ให้กับมูลนิธิ องค์กรการกุศลไปแล้วกันอาจจะเป็นชัยพัฒนาอาจจะเป็นโรงพยาบาลอะไรก็ได้นะครับแต่คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ ทุนประกันคุณถ้าเกิดคำนวณถ้าเกิดมีภาระใช่ไหมครับครอบครัวคุณก็อาจจะ10 ล้าน แต่ว่าพอมาเป็น ที่ยกให้กับของมูลนิธิที่เป็นสาธารณกุศลนะครับ มันจะมีการจำกัดครับ มันจะไม่ถึง 10 ล้านขนาดนั้น มันจะมีการดาวต่ำลงมากว่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเงื่อนไขของบริษัทประกัน เพราะว่า องค์กรสาธารณกุศลไม่ได้มีความเสียหายนะครับ จากกรณีที่คุณเสียชีวิตไป แต่คุณทำเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวม ดังนั้นเนี่ยคุณทำได้ก็จริง แต่ว่าวงเงินมันจะไม่สูงสุดตามที่บริษัทประกันบอกนะครับ มันก็จะมี กำหนดไว้ครับ บางบริษัทอาจจะ500,000 1 ล้าน 2 ล้านนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับบริษัทนะครับ แต่ละบริษัทว่าจะรับได้ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการนำเสนอคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับ ก็คิดว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์นะครับ จากการนำเสนอครั้งนี้นะครับ และถ้าเกิดใครนะครับที่สนใจทางด้านการประกันนะครับ ก็สามารถติดต่อพี่อันมาได้นะครับ ตามไลน์ที่อยู่ข้างล่างนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม